228 วันสังหารหมู่วิปโยคแห่งไต้หวัน วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 1947 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงกองทัพญี่ปุ่นที่ยึดครองไต้หวันยอมแพ้และส่งมอบไต้หวันให้กับกองทัพสาธารณรัฐจีน หรือก๊กมินตั๋งโดยจอมพลเจียงไคเชกได้แต่งตั้งนายพลเฉินอี้เป็นผู้บริหารเขตปกครองไต้หวัน ทว่าการเข้ามาไต้หวันของกองทัพก๊กมินตั๋งได้สร้างความไม่พอใจให้กับพลเมืองชาวไต้หวัน เนื่องจากการบริหารที่เต็มไปด้วยการทุจริตและเล่นพรรคเล่นพวกของฝ่ายก๊กมินตั๋ง ประกอบกับในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงก๊กมินตั๋งจึงออกกฎหมายควบคุมสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเข้มงวดทว่านายทหารระดับสูงของรัฐบาลกลับลักลอบนำสินค้าจากไต้หวันไปขายบนแผ่นดินใหญ่ ทั้งยังปล่อยให้ทหารในกองทัพออกแย่งชิงข้าวของและรีดไถชาวบ้าน จนสร้างความเกลียดชังต่อก๊กมินตั๋งไปทั่วเกาะไต้หวัน และความเกลียดชังนี้ก็ได้ปะทุเป็นเหตุรุนแรงขึ้นในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 1947 หรือที่เรียกว่าเหตุการณ์ 228 ในเย็นวันนั้นทหารได้จับกุมนางหลินเจียงเหมยหญิงม่ายวัย 40 ปีผู้มีอาชีพขายบุหรี่ด้วยข้อกล่าวหาละเมิดกฎหมายควบคุมสินค้า ทำให้ชาวบ้านที่รู้เรื่องพากันไม่พอใจและมาชุมนุมประท้วงเจ้าหน้าที่ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้ลั่นกระสุนใส่กลุ่มผู้ประท้วงจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย จากนั้นความโกรธแค้นในหมู่ประชาชนได้ปะทุขึ้นและมีการชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้ยกเลิกการควบคุมสินค้าและลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ยิงชาวบ้าน แต่ทางการกลับเพิกเฉยจนทำให้การประท้วงรุนแรงและลุกลามไปเป็นการจลาจลทั่วเกาะ นายพลเฉินอี้จึงสั่งเคลื่อนพลปราบปรามผู้ประท้วง กองทัพก๊กมินตั๋งปฏิบัติการกวาดล้างผู้ประท้วงอย่างรุนแรง จนเหตุการณ์ยุติลงในเดือนมีนาคมปีเดียวกัน ซึ่งเอกสารทางการระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ราว 5,000 คน แต่หลักฐานในภายหลังระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในการล้อมปราบครั้งนั้นสูงถึง 28,000 คน หลังเหตุการณ์ 228 เจียงไคเชกได้ประกาศกฎอัยการศึกในไต้หวัน หลังจากนั้นเมื่อกองทัพก๊กมินตั๋งพ่ายแพ้ต่อฝ่ายคอมมิวนิสต์ในปี 1949 เจียงและผู้ติดตามเกือบ 3 ล้านคนก็อพยพมาอยู่ไต้หวัน โดยยังบังคับใช้กฎอัยการศึกต่อมาเป็นเวลารวมถึง 38 ปีจนยกเลิกในปี 1986 โดยตลอดช่วงเวลานั้นมีชาวไต้หวันถูกทางการจับกุมกว่า 140,000 คน ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ที่ถูกประหารและหายสาบสูญหลายหมื่นคน จนเรียกช่วงเวลานี้ว่า White Terror